เฮ้ยรอบนี้ผมเก็บไอ้นี่ได้เว้ย ขวดยาทำอะไรได้วะ เฮ้ยมีขวดยาเว้ย เย้ look at my drink นี่ของแรเลยเนี่ย ไม่แข่งกับคนอื่นแข่งกับตัวเองสิวะ อย่าซ่ามากแม่ง ผมเผลอซ่าทีผมตายเลย โอเค โดดปึ๊บ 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 ปึ๊บ โอเค นะผมว่า เย้ นี่ยังไม่โดดกันเลยเนี่ยนะตกน้ำ ตกน้ำตายอีกคนแล้วเหรอวะ <laughs> มันยากไงเหรอ <laughs> เฮ้ย มีใครยืนอยู่เนี่ย มันยืนนิ่งมากเลย เออ เออเยอะเยอะเยอะโอเค มันไม่นิ่งแล้วมันขยับ <laughs> โคตรหล่อดิอยู่ในเต็นท์คนเดียวยืนอย่างนิ่งเลย ค่อนข้างจะชัวร์แล้วว่าถ้าเกิดอยู่ตรงนี้จะปลอดภัย <laughs> ทุกคนมาใหญ่ทีนี้ <laughs> จะดูว่ามันจะโดนไหม ถ้าระเบิดมาใกล้ๆตรงนี้ดูนี่โอ้ย เออ จบไปแหม่ก็แค่นั้นแหละ ผมก็ไม่ยิงแล้ว โอเค ได้อยู่ได้อยู่ ก็แค่นั้น ทำอะไร คิว คิวบ้า บอกไม่คิว เออ นบ <laughs> นบ What นี่จะให้คิว ไม่เว้ย คนได้ปืนคือกรูอย่ามากวน นี่พวกนี้แม่งชอบกวน โอ้ อ้าว มีคนตายไปคนหนึ่ง เกือบไป ว่าไง แกรู้ไหมว่าฉันเป็นใครด้วยจะรู้เหมือนกัน อ่าว่ามา โอ้ ได้ฉากจบแล้วผมนะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ นายมันแซกโนแลน แปลว่าแซกไม่มีที่อยู่ เพราะโนแลนทุย ทุกคนบอกว่าเหตุผลที่ป่าสเปกกี้นี้ มันต้องหลอกหลอนก็เพราะแก ใช่แล้ว ฉันคือคนที่ฆ่าครอบครัวทั้งห้าในป่าสเปกกี้ และฉันก็จะมาฆ่าแกด้วย โอ้ อะ อะไร ฮึม แต่ว่าไม่ได้ฆ่าทั้งครอบครัว โอ้ นี่เป็นหนึ่งในคนที่ เออ โดนฆ่า ไม่ นี่มันลูกไอ้นั่นดีกว่า ลูกครอบครัวนั่น ใช่ โอ้ ดูหน้าแดเนียล